สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิช ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ย วันนี้เราจะมาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ อันดับแรกอาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์นะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์นะครับ ให้ช่วยวิเคราะห์แปลนบ้านนะครับ ก่อนที่จะก่อสร้างจริงนะครับ อันนี้คือช่อง Channel ของอาจารย์นะครับ ฮวงจุ้ยชนะจน ถ้าท่านใดชื่นชอบคอนเทนต์ของอาจารย์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ หรือกดสนับสนุนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์นั้นเป็นที่ปรึกษานะครับ ให้กับบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ในการวางฮวงจุ้ยวางแปลนหรือออกแบบแปลนบ้านต่างๆนะครับ ให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายนะครับ โดยใช้หลักฮวงจุ้ยฟ้าดินคนนะครับ แล้วจะมีการออกแบบโลโก้ให้ถูกโฉลกต่อดวงชะตานะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่ออาจารย์มาได้นะครับ <coughs> เคล็ดวิชาที่อาจารย์ดูฮวงจุ้ยก็แบ่งเป็นสามภาคหลักใหญ่ๆนะครับ ชะตาฟ้า ชะตาดิน ชะตาคนนะครับ ชะตาฟ้าเมื่อเรารู้จังหวะโอกาสดวงดี เราควรที่จะไขว่คว้าโอกาสนั้นไว้นะครับ ชะตาดิน เมื่อเราดวงดีนะครับ เราก็ควรที่จะมีฮวงจุ้ยหรือชัยภูมิที่ตั้งนะครับ ที่ดีนะครับ เพื่อส่งเสริมดวงชะตาของเรา สุดท้ายคือชะตาคนนะครับ รู้จักความขยันมานะอดทนภาคเพียรนะครับ และทั้งสามอย่างนี้นะครับ ฟ้าดินคนจะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวท่านทั้งหลายได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบริการของอาจารย์นะครับ รับดูฮวงจุ้ยออนไลน์ ง่ายสะดวกรวดเร็ว ดูได้ทั่วโลก อันนี้เหมาะสำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศ หรือท่านที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่สะดวกที่ให้อาจารย์ไปดูหน้างานจริงนะครับ ก็สามารถส่งแปลนบ้านมาให้ดูได้นะครับ อาจารย์ก็จะดูผ่าน Google Map นะครับ แล้วก็ทำการวิเคราะห์ว่าตำแหน่งบ้านของท่านหรือออฟฟิศของท่านนั้น ตำแหน่งไหนที่กระตุ้นเรื่องโชคลาภเงินทองความรักสุขภาพนะครับ หรือท่านใดที่จะสร้างบ้านอาจารย์ก็สามารถตรวจสอบได้ว่าปีนี้ทิศทางองศาของที่ดินของท่านนั้นสามารถสร้างบ้านหรือไม่นะครับ เพราะว่าบางปีจะตกทิศอสูรนะครับ ถ้าท่านได้ทำการก่อสร้างบ้านอาจจะเกิดปัญหาอุปสรรคต่างๆได้นะครับ สุดท้ายอาจารย์ก็ได้ตรวจดูดวงชะตานะครับ ว่าตำแหน่งไหนของบ้านหรือออฟฟิศนั้น ที่ช่วยส่งเสริมโชคลาภอำนาจบารมีนะครับ เจาะจงเฉพาะดวงชะตาของท่านนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจดูฮวงจุ้ยออนไลน์กับอาจารย์ก็ทักไลน์อาจารย์มาได้นะครับ อันนี้จะเป็นการดูแบบละเอียดนะครับ นี่ไลน์อาจารย์นะครับ พิมพ์ S I L O G O แปดแปดแปด นะครับ เข้ามาทักทายได้นะครับ อันนี้ก็จะดูแบบผูกดวงชะตานะครับ กับองศาทิศทางนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ assign ไลน์มาได้นะครับ อ่าวันนี้นะครับเรามาเข้าเนื้อหากันนะครับ รับตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นนะครับ ตามศาสตร์ฮวงจุ้ย ชัยภูมิ สิ่งที่อาจารย์ดูคือชัยภูมิตีรี่ภายใน ประตูเตาไฟเตียงเจ้าที่นะครับ อ่า นี่ก็คือแปลนบ้านที่ลูกศิษย์ได้ส่งมานะครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่สามารถให้อาจารย์เผยแพร่เป็นวิทยาทานให้กับท่านที่สนใจทางด้านศาสตร์ฮวงจุ้ย หรือท่านที่กำลัง จะก่อสร้างบ้านหรือออกแบบบ้านนะครับ ก็เข้ามาปรึกษาได้นะครับ แปลนนี้ไม่ได้ผูกกับดวงชะตานะครับ แล้วก็องศาทิศทางนะครับ อ่า เรามาดูนะครับ อันนี้คือหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้าน หลังบ้าน สิ่งที่เราจะดูก็คือ บริเวณหน้าบ้านนะครับ ลานเหม่งตึงนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ตัวบ้านนะครับ ไม่ควรมีสิ่งของกีดขวางนะครับ ประตูทางเข้าหลักนะครับ เพราะว่าเป็นลานเก็บพลังโชคลาภก่อนที่กระแสชี่จะไหลเข้าสู่ตัวบ้านของท่านนะครับ เป็นกระแสชี่มงคลนะครับ ไม่ควรวางสิ่งของ โดยแปลนนี้นะครับ อาจารย์แนะนำว่า ควรที่จะมีชานพักนะครับ ยื่นออกมานะครับ ก่อนที่จะถึง ตัวประตูบ้านนะครับ และตรงบริเวณนี้ก็เป็นบันไดแทนนะครับ เพราะว่าเราจะมีลาน หน้าบ้านหนึ่งตึงที่หนึ่ง ที่ดึงกระแสชี่มงคลนะครับ ก่อนเข้าสู่ตัวบ้าน แล้วก็ มีจุดพักนะครับของ กระแสชี่ก่อนที่จะไหลเข้าสู่ตัวบ้านอีกจุดหนึ่งนะครับ พอเข้ามาอันนี้น่าจะเป็นห้องรับแขกนะครับ น่าจะเป็นโซฟาแล้วก็ทีวี พอเข้ามานะครับ เราจะเจอโต๊ะทานข้าว น่าจะเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ด้วยนะครับ คือทั้งสามารถทานข้าวได้ด้วย แล้วก็นั่งทำงานได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นผนังทึบนะครับ ควรจะเป็นผนังทึบเวลาเปิดเข้ามานะครับ อ่าเรามาดูทาง ห้องนอนอ่าเดี๋ยวอาจารย์มาก่อนนอนหนึ่งสองสาม อันนี้น่าจะเป็นครัว อ่าเรามาดูห้องนอนหนึ่งนะครับ ประตูเปิดนี้นะครับ เปิดทะแยง กับเตียงถือว่าดีนะครับหัวเตียงทึบนะครับอันนี้เป็นหน้าต่างถือว่าดีนะครับ <coughs> เข้ามา พอออกมามีห้องพระ ห้องพระอยู่ตรงนี้อีกห้องหนึ่ง ประตูเปิดเข้ามา อันนี้ก็คือห้องพระ ห้องพระก็คือหลังพิงตรงนี้นะครับเวลาเรานั่งก็หันหน้าไปทางนี้ ต่อไปนะครับเรามาเดินดู จะมีบริเวณช่องว่างนี้นะครับถ้าถามอาจารย์ควรที่ ทำพื้นที่ให้เต็มไปเลยนะครับ ส่วนประตูทางเข้าห้องนอนนี้ ก็ควรเปิดแบบนี้นะครับเข้ามาทะแยงนะครับ ห้องนอนสองนะครับหัวเตียงทึบนะครับ ห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองถือว่าโอเคนะครับอ่าโอเค ห้องพักก็โอเคนะครับถึงแม้อยู่บริเวณโซนหน้าบ้านนะครับแต่ไม่ควรดีไซน์หน้าต่างเยอะนะครับเพราะว่าเป็นมุมที่ต้องการสมาธินะครับ ต่อไปเราเดินมานะครับ ห้องนอนที่สามนะครับ ทะแยงกับประตูทะแยงกับเตียงหัวเตียงทึบถือว่าดีนะครับ ห้องนอนสามก็โอเคนะครับ ต่อไป เรามาดูห้องครัวนะครับห้องครัวเราจะย้ายประตูนะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดเข้ามา อันนี้น่าจะเป็นเคาน์เตอร์สิ่งหลักๆนะครับคือหนึ่งลานเหม่งตึงนะครับที่อาจารย์พูดนะครับ สองจุดไท่จีจุดศูนย์กลางของบ้านนะครับไม่ควรที่จะเคลื่อนไหวสามตำแหน่งสำคัญนะครับ บริเวณนี้คือประธานบ้านนะครับ ประธานบ้านนะครับไม่ควรที่เป็นหน้าต่างหรือวางเตาแก๊ส เตาไฟบริเวณนี้นะครับจะทำให้ครอบครัวนั้น คนในสมาชิกในครอบครัวเกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆได้นะครับ เราควรย้ายเคาน์เตอร์นะครับแต่ว่าประตูเปิดทางด้านนี้ ลองวางจัดวางเคาน์เตอร์ใหม่ก่อน ถ้าแนะนำนะครับ อาจจะต้องย้ายประตู ตรงนี้ไม่เอานะครับ ย้ายประตูนะครับ เปิดเข้ามาเป็น เปิดเข้ามานะครับ เจอซิงค์ล้างจานนะครับ ตรงนี้เป็นเตาไฟ แต่เตาไฟติดห้องน้ำก็ไม่ดีอีก ถ้าอย่างนั้น ย้ายนะครับ ตำแหน่งตรงนี้เป็นเตาไฟนะครับ เตาไฟ ตรงนี้เป็นซิงค์น้ำนะครับ เราอาจจะหดห้องน้ำเล็กลงนะครับ ประตูเปิด ตรงบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นอ่างล้างจานนะครับ ก็เปิดเข้ามานะครับ ก็จะมองไม่เห็นตัวเตาแก๊สเตาไฟนะครับ ห้องน้ำก็มีขนาดเล็กลงนะครับ ห้องน้ำเวลาเปิดก็คือประตูเปิดด้านนี้นะครับ แบ่งเป็นสองโซน เปิดเข้ามา ชักโครกอยู่บริเวณนี้ได้นะครับ ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้านะครับ ตรงนี้กั้นเป็นโซน shower นะครับ ก็นี้คือภาพรวมนะครับ ปัญหาจะติดอยู่ตรงตำแหน่งประธานบ้านนะครับ ที่ควรหลีกเลี่ยง ก็นี้เป็นการวิเคราะห์แปลนเบื้องต้นนะครับ คือประธานบ้านเสียหายนะครับ ทำให้สมาชิกหรือคนในบ้านเกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับ ไม่ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพนะครับ สิ่งที่ต้องควรระวังนะครับ ก็ แปลนนี้ก็วิเคราะห์ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนดูนะครับ แก้ไขดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ถ้าท่านใดชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้อาจารย์ด้วยนะครับ หรือท่านใดอยากจะดูฮวงจุ้ย แปลนบ้านนะครับ ฟรีเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ แอสไซน์ ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ พิมพ์ แอส ไอ แอล โอ จี โอ แปดแปดแปด นะครับ ก็กติกาเงื่อนไขกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่อง Channel ของอาจารย์ แล้วก็อาจารย์ขออนุญาตนำแปลนบ้านที่ท่านเขียนมานะครับ มานำเป็นเผยแพร่คลิปวิดีโอนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่น หรือท่านที่สนใจทางด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยหรือท่านที่กำลังออกแบบบ้านสร้างบ้านอยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ สวัสดีครับ